วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มากินบุฟเฟ่ที่เป็นญี่ปุ่น
ร้านนี้บอกเลยมีปลาให้เลือกเยอะมาก
มากุโร่ไม่อั้น
ไม่อั้น
โอโทโร่ไม่อั้น
ไม่อั้น
ว้าว
ตาโตแล้ว
ละลายในปากแบบมุนมาก
ว้าว
เอาเลย
หอมมันนัว
หอยนางรมคือตัวใหญ่มาก
เกินปุยมุย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับพลอยกับเฟิร์นอีกแล้ว ซึ่งวันนี้พิเศษแบบพิเศษสุดๆ
ใช่
พิเศษมากๆ
เพราะวันนี้เราจะมาพรีเมียมกันบ้าง หลังจากที่เราตะลุยสตรีทฟู้ดกันมาแบบหลายเทป
วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มากินบุฟเฟ่ที่เป็นญี่ปุ่น
อาริกาโตไซมัสโออิชิคาวาอิอาชิตะ โอเคมาร้านนี้อร่อยแน่นอนนะคะ ชื่อร้านว่า
YUZAWA IZAKAYA นะคะ ซึ่ง
ร้านนี้บอกเลยมีปลาให้เลือกเยอะมาก แล้วเขาส่งตรงสดใหม่ทุกวัน
ปลาเขานะคะ เขาใช้เป็นปลามากุโร่พันธุ์ bluefin ด้วยนะ
อุ้ยไม่ธรรมดาเท่านั้น
เท่านั้น bluefin เท่านั้น แล้วก็ตัวข้าวเนี่ยเขาก็มีความพิเศษอย่างหนึ่ง แต่มันจะพิเศษยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปคุยดีกว่า ตอนหน้าร้านหนูพูดไปเยอะมากเกี่ยวกับแบบวัตถุดิบอะไรต่างๆ
ค่ะ
ที่พี่ทีน่าเอามาใช้ในร้าน เดี๋ยวอยากให้พี่ทีน่าเล่านิดหนึ่ง
อืม สำหรับร้านของเราก็จะมีทั้ง à la carte แล้วก็บุฟเฟ่ต์เนาะใช่ของเราเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของวัตถุดิบที่เป็น homemade นะคะพวกเครื่องปรุงต่างๆพวกซอสอย่างเงี้ยพวกโชยุแม้กระทั่งขิงดองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วัตถุดิบของเนี่ยนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยหมดเลยใช่ค่ะ
เห็นที่นี่ใช้มากุโร่ใช่ไหมคะที่เป็นสายพันธุ์เดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ มาคุโร่เนี่ยเขาจะมีอยู่ประมาณ2สายพันธุ์นะคะคือแถบเมดิเตอร์เรเนียนคือทางฝั่งของสเปนอะไรเงี้ยตัวเขาก็จะใหญ่มากแบบ
อืม
300โลเนี่ยใช่แบบนี้เลยนี่คือแบบเราไปวัดไซส์มาเลยว่าปลาเนี่ยต้องยาวเท่าไหร่ถึงจะเป็นทางฝั่งนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า
แบบนี้เลยไหมคะ
texture เนื้อต่างๆที่เขาไม่ได้ต่างกันมากนะคะเราก็เลยใช้เป็นญี่ปุ่นดีกว่าเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ชอบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะก็จะขนาดเล็กลงมาประมาณสัก120กิโลต่อตัวเป็น
อ่า อืม เป็นสายพันธุ์อะไรคะ
bluefin ใช
อ๋อ แล้ว texture มันจะต่างกับพันธุ์อื่น
่ ต่างแน่นอนถ้าหลายๆคนน่าจะทราบคือมันจะมี yellowfin ด้วย
อ่า
ถ้า yellowfin เนี่ยมันก็จะเป็นปลาขนาดเล็กคือเขาเรียกว่าปลาครีบเหลืองนะคะก็จะหาได้ตามพวกมัลดีฟอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะ drop ลงมานิดนึงนะคะเพราะ texture เขาจะคนละเนื้อกันเลย
อืม
ของเราเนี่ยจะใช้เป็น bluefin เท่านั้นที่มาจากญี่ปุ่นเท่านั้นด้วยใช่
อ่า
ค่ะ
นอกจากปลาแล้วยังมี
ค่ะ
signature อีกอย่างหนึ่ง
เป็นเรื่องของข้าวใช่ค่ะเป็นเรื่องของข้าวเราใช้ข้าวจากจังหวัดมิยางินะคะซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่ได้รับรางวัลข้าวดีเด่นที่สุดที่เพิ่งผ่านมาเมื่อครั้งที่ 35ใช่ล่าสุดเลยแล้วก็เราใช้สายพันธุ์ที่มีชื่อว่าฮิโตมาโบเระคือฮิโตมาโบเระเนี่ยคือเราชอบมากเพราะว่าเราไปดูมาว่าเฮ้ยความหมายมันแปลว่าอะไรมันแปลว่า
อ่า อื ม
love at first sight
อ่
คือเราอยากให้ลูกค้ามาทานเนี่ยรู้สึกตกหลุมรักทุกครั้งที่มาทานที่ร้านเราอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เราต้องตกหลุมรักแล้ว
<laughs> ข้าวเนี่ยเขาจะมีความแน่นมีความร่วนด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยแล้วก็ยังใช้ข้าวที่จังหวัดยูซาวะเนี่ยมาทำเป็นน้ำปรุงข้าว ค่ะ
เหมือนเป็นการหมักอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เราใช้ข้าวเนี่ยในอีกหลากหลายส่วนผสมเลยใช่ สังเกตก็คือตราสัญลักษณ์โลโก้เราเนี่ยจะเป็นรูปน้ำเต้า แต่ว่านี่คือเราปรับมาให้มันทันสมัยขึ้นเหมือนดูเป็นเหมือนเลข8 infinity อะไรอย่างนี้ใช่
ข้างหลังนี่คือน้ำเต้าของแท้
นี่คือน้ำเต้านี่คือเป็นป้ายตอนร้านเปิดเลย เราเหลือแต่โครงไว้ <laughs> เราก็ยังเก็บไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห มาแบบเต็มโต๊ะจัดหนักจัดเต็มเต็มเต็ม
มาแล้วเยอะมาก ลิ้นเป็นไร
เป็นบุฟเฟ่ที่รายอาหารเยอะมาก มีให้เลือกกว่า
ใช่
70 เมนู ทั้งหมดนี้นะคะ อยู่ในราคา 1,890 บาท ซึ่งตอนนี้เขามีโปรอยู่ด้วยนะ
ใช่
จัดยาวไปถึงเดือนกันยายนเลยค่ะ ก็จะลดลงไปอีก 200
ใช่เหลือ1,690 บาท
เน็ตนะ ไม่รวมแบบบวกอะไรเพิ่มแล้ว อันนี้คือมีทั้งเครื่องดื่มขนมหวานที่เราแบบสามารถสั่งได้และที่นี่นะคะ
ใช่
อยากจะบอกว่ามากุโระ
ไม่อั้น
ไม่อั้น
โอโทโร่ไม่อั้น
ไม่อั้นทุกคน
จะบอกว่าทานได้2ชั่วโมง
ใช่ ทุกคนสามารถกินจนแบบเอาให้หนำใจไปเลยก็ได้
ให้มันค้ำคอ
ให้ความอิ่มมันค้ำคอ แต่ว่าที่เนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคน คืออยากจะบอกเขามี special menu ด้วย
อ่าใช่
หน้าตาของ
special menu
ลายอาหารบุฟเฟ่อันนี้นะคะคือ Heaven Sashimi Set นะคะ ในนี้เนี่ยก็จะเป็นซาซิมิชุดรวมใหญ่นะ ประกอบไปด้วยโอโทโร่ ชูโทโร่นะคะ
อืม
อากามิ แซลมอน ทาโกะ หอยเชลล์ ฮามาจิ ทูน่า เสิร์ฟมาอย่างละ 2 ชิ้นเลยทีเดียวนะคะ
ใช่
ถ้าทุกคนมากินในราคา à la carte เนี่ย 1,490 บาท
เกินครึ่งแล้ว
คือเราเพิ่มมาอีกแบบนิดหน่อย
นิดเดียว
เราสามารถแบบได้กินแบบหลังแบบหลัง
กิน
ได้กินหลายอย่าง
กินได้หลายอย่างแล้วเออ
ใช่ แต่ว่าถ้าใครกินในราคา 1,890 บาทที่เรากินในวันเนี้ยจะสามารถสั่ง special menu เนี่ยคนละ 2 เมนู
อ่า
ซึ่งตอนนี้เราก็สั่งมาอันนี้1นะ 1 คือฟัวกราสเต็กนะ เป็นสเต็กตับห่านนะคะ แค่จานนี้ก็ 690 แล้วนะ
อืม
มันได้ 4 เมนูเรามา 2 คน 4 เมนูใช่ไหม
ใช่
นี่ค่ะ ทุกคนอันนี้นะคะ คือหอยนางรมสดญี่ปุ่นนะ เสิร์ฟมาแบบ 3 ตัวเลยนะคะ 699 อย่างสุดท้ายนะคะที่เราสั่งมา
นี่อันนี้เลย
คานิมิโซะนะคะ นั่นก็คือมันปูย่างจริงๆเขามีอีกเมนูหนึ่งด้วยนะ แต่เราไม่ได้สั่งมานั่นก็
ใช่ สำหรับสายเนื้อ
เป็นเนื้อวากิวกระทะร้อนนะคะ
โชว์เข้าไปก่อน
นี่หน้าตาน่ากินมากทุกคน แต่ว่าถ้าใครอ่ะมากินในราคาที่เป็นโปร 1,690 บาทเนี่ย จะเลือก special menu ได้แค่คนละอย่างนะ
หนึ่ง
เอาจริงๆเพิ่มเหลืออีกแค่ 200อ่ะ เราได้แบบคนละ
ใช่
2 เมนูเลยคุ้มมาก
อ่า
แล้วจริงๆร้านอาหารมีให้เลือกเยอะมากนะคะ ทั้งแบบว่าเมนูทานเล่นเป็นซูชิที่เป็นคำนะหรือว่า
เป็นคำก็มีของทอดก็มี
นี่ อันนี้ก็น่ากินข้าวผัดมันเนื้อเขาบอกอันนี้ก็ขายดีเหมือนกัน
เป็นข้าวด้ง อืม ใช่ อะไรอีก
ไม่หมดมีนาเบะด้วย
โอ้ร้านนาเบะนี่คือรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วนะทุกคน
ใช่
คือมันเรียกว่าคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วอะ
เราสามารถแบบ custom เองได้ด้วยนี่ที่ก่อนอันนี้รายอาหารเยอะจริงคือแบบเนี่ยเยอะไม่ไหว
ใช่
แต่ตอนเนี้ยเราสั่งมาพอประมาณอย่าใช้คำว่าพอประมาณ
ใช่อันนี้ ก็เยอะอยู่
สำหรับกระเพาะเราสองคน
พี่เขาแนะนำให้ทานเป็นตัวซาชิมิก่อนนะคะทุกคน นี่ส่วนนี้คือส่วนที่ดีที่สุดของปลาดิบเลยนะ
อือหือ
นี่จะเป็นส่วนโอโทโร่นะคะ
โอ้โห
นี่ปลายังไม่ตายใช่ไหม
มือนี่กระดิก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 หิวละหิวหิว
อีกอย่างหนึ่งนะ ความพิเศษของร้านนี้ ตัวซอสเขาทำเอง
คือ ใช่ ว้าว ว้าวว้าวเอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ เราดูสีหน้าเลย อืม อืมตาโตแล้ว
ละลายในปากแบบมุนมาก ชอบตัวซอสเขาคือมันไม่เค็มโดด
อือหือ
เวลาเรากินแบบซาชิมิหรืออะไรเยอะๆใช่ป่ะ
อือหือ
มันจะมีความเลี่ยน
อืม
ตัดขิงดองไปนิดนึงคือดีมาก ดีจริงๆจริง
คือฟิน สิ่งนี้ที่เรียกว่าคานิมิโซะทุกคนมันปูที่เนี่ยเขาแบบว่าเป็นมันปูแท้แบบเน้นๆนี่มีเนื้
เนื้อปูมาด้วย
อปูด้วย ว้าว
เอาเลย อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนรักให้ทางงานเลย
ป้าหน้าตาทุกคนมันปูแบบมีความมันนัวติดเค็มๆแล้วอีกอย่างได้ texture ของตัวแบบผักโรยแล้วก็ไข่กุ้งแล้วก็ปูอัดที่มาแบบโอ้โหหอมมันนัว มันออกติดเค็มๆนิดนึงถ้าราดกับแบบข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ love อ่ะดีจริงไม่จกตามันปูแบบเน้นๆเลยอ่ะ
เนียนมาก
ใช่ไหมแล้วตักเข้าไปคือ
เนียนมากหอมมาก
มีแต่มันอ่ะ
โหจริงต้องมีกับข้าวแบบข้าวร้อน
เนาะ อื้อหือไม่อยากให้เหลือเลย
ๆนึกถึงตอนที่เราไปญี่ปุ่นนึกถึงตอนที่เราไปญี่ปุ่น นี่ หอยนางรมคือตัวใหญ่มาก
อืม
และอันนี้คือเขา top มาด้วย ไข่กุ้ง
ด้วย
ไข่ปลา
เกินปุยมุย อ่ะระหว่างรอเพื่อนเดี๋ยวมาที่นี่เลยโฟกรานะคะนี่ทุกคนอันนี้เป็นโฟกราที่ไม่ธรรมดาเพราะว่านำเข้าจากฝรั่งเศส ทุกคนชิ้นใหญ่มาก วิซอสอร่อยมากแล้วพอกินกับโฟกราทุกคนมันเนื้อนุ่มเนียนแบบมันแทบจะแบบไม่ต้องใช้แรงในการเคี้ยวมันละลายในปากไปเลย มันได้มาก
หน้าเพื่อนได้แล้ว ขอพูดถึงหอยนางรมนิดนึงตัวใหญ่แบบเต็มปากเต็มคำมากแล้วตัวน้ำจิ้มเขาอะราดเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมคะ
อ่ะ อือหือ
คือมันแบบตัดเลี่ยนได้ดีมากเพราะว่าตัวหอยมันใหญ่ใช่ปะแล้วน้ำอะมันซึมเข้าไปในตัวเนื้อ
อืม
แล้วได้ความกรอบเมื่อกี้ที่เพื่อนได้ยิน หอมเจียว
หอมเจียว
กรอบมาก แล้วคือมันแบบมันดับกลิ่นคาวได้
เออ
จะบอกว่าคุณภาพวัตถุดิบเขาอย่างนี้เลย
สมแล้วที่เป็น special menu
สุดจะสุดจะสดฝากไปแล้ว
วันนี้ปากฝากไปเลยนะ
นี่อีกจานนึง
กุ้งตัวใหญ่มาก
เพื่อนว่ากุ้งเพื่อนใหญ่แล้วนี่หอยเชลล์ก็ใหญ่เหมือนกันอ๋ออันนี้เขาผัดมากับตัวไข่กุ้งด้วย
หอยเชลล์ ใช่ของเขาก็มีไข่กุ้ง
อ๋อเมนไทโกะ ผิดซะแล้ว
ผิดซะแล้วนี่ นี่นะคะทุกคนไปนะครับ อืมหอมกลิ่นความเป็นครีมมากเลยอ่ะ
จานนี้คือแบบมันๆนัวๆลอง มีความเป็นแบบครีมครีมอะนวล
อันนี้จะออกแบบรสชาติเค็มกว่าอันนี้จะมีความมันนวลกว่า
ๆอ่า
ที่ให้มาแบบตัวใหญ่ขับจอสู้เหรอสู้เหรอ
เท่ากัน สู่ อืม
ครับครับ
หอยเชลล์หวานมาก
อืม อืมยา กุ้งก็หวาน
นอกจากตัวซาชิมิแล้วซูชิก็มา
อืม
นี่ซูชิกันบ้าง
อือหือ
จริงๆอ่ะพี่เขาแนะนำว่าถ้ากินซาชิมิเสร็จแล้วให้มากินซูชิต่อแต่ว่าเราอ่ะ
อือหือ ความขั้น
ข้ามขั้น เมื่อกี้ลองโอโทโร่ไปแล้วนี่ลองชูโทโร่บ้าง
ชูโทโร่
นี่
อุ้ยเนื้อลายสวยมาก
นี่ แล้วก็
ไปฮะไปก่อนเลยฮะ
ไปละ
อืมมันดูนุ่มอ่ะมันดูเนียนอ่ะ มันดูกินแล้วฟินอ่ะ
ข้าวดีมากข้าวแบบกินแล้วไม่เป็นก้อนอ่ะ
อืม
กินแล้วแบบแตกกระจายแล้วมีความนุ่ม นี่อันนี้เป็นหัวปลาแซลมอนย่างเกลือเขาแนะนำให้จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม
อืม ใช่
ปลาแน่นมากอันนี้กินเข้าไปรู้สึกว่ามันได้ความเป็น original ของปลา
อืม
ถ้าใครที่ชอบกินปลาที่แบบไม่ได้ต้องแต่งเติมอะไรอะแนะนำย่างเกลือ
ย่างเกลือหรือว่าทุกคนถ้าอยากกินแนวต้มทางนี้ฮะนี่คือย่างซีอิ๊ว ถ้าทุกคนเห็นนะตัวน้ำคือแทรกซึมเข้าไปทุกอนู เนี่ยตัดลงไปเลยโอ้ โห มาแบบเนื้อฉ่ำๆนี่ น้ำซีอิ๊วหอมมาก
อืม
มีความหวานเค็มแบบกำลังดีแต่เนื้อปลาแซลมอนเขาดีมากเลยนะ
ใช่
เหมือนแบบนึ่งมาในแบบความสุกที่กำลังดีอะ
มาถึงตานาเบะ
ใช่ ที่นี่คือนาเบะน่ากินมากเลยเห็นเขาบอกว่าเป็นเมนูอาราคาที่ขายดีแบบเวลาใครมาเขาจะจอดที่นาเบะกันแบบตลอดเลย
ใช่ ต้อง ให้ดูนี้ก่อน
เส้น
อุซูคิริ
อุซุคิริ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นเส้นที่ทำจากถั่วเขียว
ใช่ถั่วเขียวมันจะเป็นใสๆคล้ายๆเส้นบุกแต่จะมีความแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบๆมากกว่านี่อันนี้เพื่อนๆสามารถจะเอามาจุ่มไข่หรือว่าจะเอาไปใส่ลงนาเบะเลยก็ได้นะ
ถูกต้องเขาจะมีน้ำจิ้มสุกี้เนาะแล้วก็อันนี้เป็นพอนสึแล้วก็อันนี้ไว้ปรุง
น้ำจิ้ม พอนสึแล้วก็มีพริกกระเทียมให้ด้วย
เราก็ต้องจิ้มพอนสึสิคะ
ใช่เขาบอกให้จิ้มพอนสึก่อนแล้วค่อยจุ่มไข่ไปเลย
เอ้ย นี่
ซื้อซาร์ดโอ้โหไข่เน้นๆ เคลือบทุกอนู
หมูนุ่มมากคือแบบมีความหนานิดๆมีมันแทรกหน่อยๆ
หอมมาก มันต้องลองแล้วไหมอย่าให้เสียชื่อเฟิร์น Starving Time ชอบกินเข้มข้นไข่ชูบชูบ ตาดา
อืม
หมูนุ่มมาก
แล้วหอมด้วย
มันหอมกลิ่นตัวน้ำดำที่มันแทรกเข้าไปอ่ะ
ชอบอะ แต่ว่าเราอยากลองอีก texture หนึ่งในเมื่อเราลองจุ่มไข่ไปแล้วเดี๋ยวเราลองให้พี่เขาอะเอาไข่ไปใส่ในน้ำซุปดูบ้าง
ทำไม เอาสิ
อืม นี่
ของโปรดน้องพลอย
มาแบบคล้ายๆเหมือนไข่ตุ๋นเลย
มาที่นี่แบบสามารถกินได้ทั้งแบบ
Mix and match
mix and match mix mix and mix
mix mix mix
mix mix
mix
mix
เถียงกันทำไมเนี่ยวันเนี้ย
พอใส่ไข่ลงไปมันตัดกับความเค็มได้ดีอ่ะ
อืม
มันแบบละมุนขึ้นมันรู้สึกว่ามันแบบละมุนขึ้น
มีอีกวิธีหนึ่งนะเอาฮามาจิอะจุ่มอันนี้กินแล้วกินกับคัตสึก็อร่อย
ฮามาจิเหรอ
อ๋อ
ใช่ฮามาจิซาซิมิอะค่ะ
อุ้ยหนูอยากลองอ่ะ
ไหนไหนไหน
ได้ได้ได้ใช่
นี่
อุ้ยน่าสนใจ ตื่นเต้น
ไม่ลง
สามารถแล้วก็จะประมาณเป็น
โอ้ คนดูลายดูลายใกล้ๆลายสวยมาก
เหมือนแบบสุกนอกนุ่มในอะ
ไปเลยจิ้มไปเลย
ชิ้นใหญ่มาก
อืม
นุ่มมะ
อืม ละลายในปากเลยอ่ะ
จากที่กินสดว่านุ่มแล้วอันนี้เป็นไง
นี่นุ่มกว่าเพราะว่าไม่ได้กินสดเพราะว่าไม่ได้กินสด
ดูได้ไง
จริงๆขนาดจุ่มไปแป๊บเดียวอ่ะผิวด้านนอกมันจะเหมือนว่าสุกใช่ไหมแต่ด้านในมันยังมีความฉ่ำอยู่
อืม สุกนอกนุ่มใน
สุกนอกมาแล้วแบบตัวน้ำอ่ะแทรกซึมเข้าไปอ่ะเราจะไม่ต้องจิ้มอ่ะเพราะว่าก็อร่อยแล้วอ่ะ
อืมเพราะว่ามันเป็นน้ำแบบที่มีรสชาติอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องตบด้วยของหวานละวันนี้ของหวานที่เรามีนั่นก็คือ
ใช่ นั่นก็คืออะไรคะพี่
ไอศครีมยูสุค่ะ
กับพรีเมียมมัทฉะ
อ่าต้องลองละ
เธอกินอะไร
ยูสุก็ได้เพราะว่าเธอชอบกินมัทฉะ
ไม่รักจริงๆเลย
มาทันใจ
มาเร็วเกินไป
ไวเหมือนโกหก
ได้เหมือนก็พอ
นี่อันนี้เป็นยูสุนะคะอันนี้ไม่อั้นใช่ไหมคะ
อันนี้ก็คือสามารถสั่งได้เลย
อุ๊ยตายแล้ว
เขามาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะที่ยังมีความเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่อะ
นี่
วิแต่
เชอร์เบตเชอร์เบต
เชอเบตเชอเบตแต่เนื้อเนียนมาก โอ้โห หมอฟันต้องเข้าแล้ว
อื้อหือ
เปลือกยูสุเหรอ
เปลือกยูสุด้วย จะบอกว่าหอมยูสุมาก เนื้อเขาแบบเนียนละมุนมากเนี่ยให้ดู ความเป็นเกล็ดใช่ป่ะแต่กินเข้าไปมันแบบหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว
อืม
แล้วรสชาติจะแบบหวานๆเปรี้ยวนิด
อืมว้าวว้าวว้าวชาเขียวของน้อง เดี๋ยวจะเอาแบบชาเขียวไปตั้งไว้ในห้องแบบให้แบบเดินเข้าไปแล้วก็แบบตะโกนว่าแบบชาเขียว มันเป็นชาเขียวไอติมที่แบบข้นแล้วก็เหนียวนุ่มแต่ไม่ติดขมนะแล้วก็ไม่ได้แบบหวานบาดคอ เฮ้ยเขาจะกินไอติม10ถ้วย10ลูก
ๆแข่งกันปะล่ะใครทำหน้าเสียวฟันก่อนคนนั้นแพ้
ได้
ไม่แข่ง
ปะมันคอ มันคอมาบอกว่านี่คือไส้ในแบบมันหิมะตก
อ่ะเดี๋ยวขอกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปทั้งหมดให้ฟัง
อิ่มหนึ่ง
อิ่มไม่ไหวจริงๆ
อิ่มจริงๆคือโอ้โหคุ้มมากร้านนี้ยอม
จุกและแน่นมาก
อ่ะขอสรุปถึงตัวร้านนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ
อ่ะขอพูดถึง
ถึงความคุ้มค่า ปรับคีย์หน่อย auto-tune หน่อย
วันนี้คือไม่ได้แล้วนะ
โอเค
ขอพูดถึงความคุ้มค่านิดนึงคือจะบอกว่าตัวปลาเขาอะ หลายๆอย่างคือคุณภาพเขาดีมากทั้งข้าวทั้งปลาต่างๆนะไม่ใช่แค่มากุโร่นะทั้งแซลมอนหรือว่าตัวหอยเชลล์อะไรอย่างเงี้ยคือที่เป็นซาชิมิ
อืม อือหือ อือหือ
ใดๆคือวัตถุดิบเขาดีมากแล้วให้ชิ้นใหญ่แบบเต็มปากเต็มคำไม่หวงอะ
อืมให้มาแบบไม่หวงแล้วก็ชอบตรงที่ว่าข้าวปั้นเนี่ยนอกจากใช้คุณภาพดีแล้วเขายังปั้นมาในคำในแบบระดับเล็กๆคำเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนื้อปลาแล่มาให้แบบใหญ่ๆหนาๆเลย
ใช่ ก็คือตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบกินบุฟเฟ่ต์แล้วลายอาหารเขาอะคือเยอะมากทั้งแบบว่าของกินเล่นนอกจากซูชิแล้วยังมีพวกแบบเฮ้ยหัวปลาใดๆ
ใช่ อ่าใช่
นาเบะก็มี
รายอาหารกว่า70เมนูนะคะ70 กว่าเมนูคือค่อนข้างแบบมีให้เลือกหลากหลายเลยและแต่ละอย่างเขาไม่ใช่ว่าแบบว่าเอาแต่จะมาเสิร์ฟอะคือทุกอย่างที่เขาให้มาคือคุณภาพดีจริงๆครับจออันนี้คืออยากแนะนำจริงๆไม่ได้แบบอวยอะไรขนาดนั้นแต่ว่าอยากให้มาลอง
อ่า ใช่
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เขาขยายเวลาไปถึงวันที่ 30 กันยายนเลย
ใช่บอกราคาโดยรวมก่อนนะคะราคาของบุฟเฟ่ต์เนี่ยจะอยู่ที่1890ใช่ไหมแต่ถ้าโปรโมชั่นเนี่ยเขาจะลดไป200บาทเหลือ1690
แต่ว่าในส่วนของ Special Menu เนี่ยเขาจะให้เลือกปกติแล้วถ้าราคาเต็มใช่ไหมคะเราจะได้เลือก Special Menu คนละ2เมนูแต่ว่าถ้าในราคา1690ที่ลดราคาเนี่ยจัดโปรอ่ะก็คือจะเลือกได้แค่1อันเนี้ยแล้วแต่
ถูกต้องแต่ว่าคือกินเวลาเต็มได้เหมือนเดิมนะ 2ชั่วโมง
ใช่ เมนูอื่นๆยังสั่งได้อยู่เหมือนเดิมนะคะยกเว้น Special ได้แค่1เมนูเท่านั้นนะ
ถูกต้องแล้วเมนูของหวานก็คือแล้วแต่ฤดูกาล
แล้วแต่ก็แบบใครมาจะได้อะไรนะคะก็ต้องลองดูร้านนี้นะคะอยู่ในซอยพหลโยธิน5นะคะหรือว่ามันจะเป็นแยกราชครู
อืม ใครที่ขับรถมานะคะจอดรถได้ที่หน้าร้านนะแต่ว่าหรือว่าถ้าใครจะเรียกรถมาน่าจะไอ้นี่กว่าแล้ว
สะดวกกว่าเพราะที่จอดแบบไม่ได้เยอะมาก
ใช่อันนี้สำหรับตอนเช้านะแต่ว่าถ้าสำหรับตอนเย็นเนี่ยเขามีที่จอดรองรับให้ร้านหยุดวันจันทร์นะคะเปิดตั้งแต่11โมงถึงบ่าย3แล้วก็อีกรอบนึง
ใช่ อีกรอบหนึ่งนะคะ5 โมงถึง5 ทุ่มไปเลยค่ะสำหรับใครที่อยากมาแบบ
ถูกต้อง
ตีตีบุฟเฟ่
ใครที่แบบไม่ใช่สายบุฟเฟ่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าที่นี่มี à la carte เหมือนกัน จะบอกว่าวัตถุดิบดีมาก ไม่ใช่แค่พวกเราอวย ต้องมาลองเองถึงจะรู้
ไม่ทีมงานเรากินไปแล้วทีมงานเราอย่างนี้เลย
อย่างนี้คือ
ยกนิ้วให้แต่สำหรับวันนี้ไม่ไหวละ หนังท้องตึงหนังตาย้อนหย่อน
กลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านดีกว่า เทปหน้าไปอะไรฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ